สวัสดีครับ ผมปาล์ม3บาท5บาทนะครับนักจัดรายการจากคลื่นวิทยุ FM 99 Active Radio นะครับวันนี้เรามาเจอกันเหมือนเดิมครับในช่วงของ Blues Today อัปเดตข่าวสารเรื่องราวของเชลซีสิงห์บลูในยามเช้าครับวันนี้เป็นวันหยุดนะครับวันจันทร์ที่ 7 กันยายน 2563 เชื่อว่าหลายคนก็อาจจะได้พักผ่อนกันอยู่ที่บ้านนะครับหรือว่าจะไปเที่ยวต่างจังหวัดยังไงถ้าเดินทางกลับมาก็ขอให้เดินทางกลับมาอย่างปลอดภัยนะครับอ่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยครับข่าวเมื่อช่วงดึกที่ผ่านมาก็เป็นประเด็นร้อนที่ทำให้แฟนเชลซีหลายคนเรียกว่าเสียงแตกกันว่าเอ๊ะไม่พอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเมสันเมาส์นะครับก็จากข่าวเนี่ยผมสรุปให้แล้วกันนะครับเรื่องราวของเมสันเมาส์เนี่ยมันมีนักข่าว จากทางบิลครับสื่อในเยอรมันนะครับแล้วก็หนักสุดก็คือ Twitter ของคริสเตียนฟอลนะครับนักข่าวจากเยอรมันที่ไปตีข่าวเรื่องว่าเมสันเมาส์เนี่ยเหมือนกับไม่ค่อย happy ไม่ค่อยมีความสุขจากการที่คายฮาเวิร์ดเข้ามาอยู่ในทีมนะครับก็เขาอาจจะมองประเด็นที่ว่าเป็นตำแหน่งเดียวกันก็คือเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกเหมือนกันก็เลยอาจจะสร้างข่าวเรื่องของความเรียกว่าไม่ happy สำหรับเมสันเมาส์ก็ล่าสุดออกมาตอบโต้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเริ่มจากทางด้านของ ดันแคนไรท์นะครับซึ่งเป็นนักข่าวอาวุโสของทางเดอะซันก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่า ไม่จริงนะครับแล้วก็แคปข้อความ Twitter ของพ่อของเมสันเมาส์ก็คือโทนี่เมาส์เนี่ย บอกว่า เป็นเรื่องไร้สาระนะครับที่ทางคริสเตียนฟอลออกมาพูดประมาณว่าเมสันเมาส์ไม่มีความสุขนะครับไม่ใช่เรื่องจริงนะครับแล้วก็แมตต์ลอก็ออกมาทวีตเหมือนกันนะครับว่าเอ้ยมันไม่ใช่เรื่องจริงแต่อย่างใดแล้วก็เชลซีนี่เป็นความสุขของทางเมสันเมาส์นะครับก็กลายเป็นประเด็นที่ทาง บิลออกมาตีข่าวแล้วก็ Daily Mail กับ Daily Express เขาก็เหมือนกับลงข่าวด้วยนะครับว่าเอ้ย ไปแปลข่าวมาจากเยอรมันอีกทีนะครับแล้วก็บอกว่าเมสันเมาส์ไม่ happy ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็มองว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ผมว่านักฟุตบอลระดับเมสันเมาส์แล้วก็นักฟุตบอลอาชีพเนี่ย การได้ผู้เล่นใหม่เข้ามาเนี่ยคือมันอาจจะทำให้เขากดดันบ้างก็จริงนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับสโมสรก็คือก็มีการแข่งขันภายในทีมสูงแล้วผมเชื่อว่าเมสันเมาส์เนี่ยก็จะต่อสู้กับตำแหน่งตัวจริงในทีมต่อไปและไม่ใช่ว่าเมสันเมาส์ที่ผ่านมาเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าเหมือนกับเป็นลูกรักของแฟรงค์ลัมพาร์ดคนหนึ่งนะครับเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเมสันเมาส์น่าจะเบียดตำแหน่งกับคาเฟิร์ดได้ค่อนข้างมันและอย่าลืมว่าเมสันเมาส์ก็ขยับไปเล่นเป็นตัวริมเส้นทางซ้ายได้เหมือนกันนะครับเชื่อว่าเปิดฤดูกาลเนี่ยเมสันเมาส์มีโอกาสสตาร์ทเป็นตัวจริงอย่าลืมว่านักเตะที่ย้ายมาใหม่อย่างพวกฮาคิมซีเยกก็ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเชื่อว่าข่าวนี้เป็นข่าวลือนะครับแล้วก็อย่าไปกังวลกับสิ่งที่เกิดขึ้นจากคริสเตียนฟอลหรือว่าบิลไซตุ้งสื่อจากเยอรมันนะครับก็ประเด็นนี้ตกไปนะครับเรื่องของการไม่ unhappy ของเมสันเมาส์นะครับเรื่องนี้ก็ไม่จริงนะฮะเพราะฉะนั้นแฟนเชลซีก็ไม่ต้องเสียงแตกแล้วนะฮะสบายใจได้ว่าพ่อของเมสันเมาส์ออกมาด่าเองเลยนะครับผ่านทาง Twitter อย่างข้อความที่ขึ้นเนี่ยแหละครับว่าเป็นเรื่องแบบไร้สาระมากๆนะครับไปต่อที่เรื่องราวของ เมนดี้บ้างนะครับเอดูอาร์เมนดี้หลังจากที่เงียบไปสักพักหนึ่งล่าสุดเนี่ย ทางด้านของนักข่าวจาก Talk Sport นะครับที่ชื่อว่าเควินพาวเมอร์นะครับพูดถึงกรณีของเอดูอาร์เมนดี้เนี่ยเขาบอกว่า ทางเชลซีเนี่ยกำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจากับทางแรนส์อยู่นะครับยังเจรจาอยู่แล้วก็อาจจะได้คำตอบในเร็วๆนี้ เพราะว่าเขาบอกว่าเมนดี้เนี่ยเพิ่งย้ายมาอยู่กับแรนส์เมื่อปีที่แล้วครับไม่แน่เหมือนกันว่าเมนดี้อาจจะได้อยู่กับทางเชลซีในช่วงซัมเมอร์นี้ก็เป็นไปได้นะครับเขาบอกว่าเพิ่งย้ายมาแต่ว่าก็ไม่แน่เหมือนกันว่าเมนดี้เนี่ยอาจจะตัดสินใจย้ายออกจากทีมเหมือนกันก็เขาบอกว่าทางพาวเมอร์เนี่ย บอกว่าได้ยินมาว่าเอดูอาร์เมนดี้เนี่ยอาจจะเป็นการย้ายครั้งสำคัญหรือว่าการย้ายครั้งต่อไปสำหรับเชลซีตอนนี้มันอยู่ในขั้นตอนของการเจรจาที่เป็นการเจรจาในขั้นตอนที่มันสำคัญแล้วนะครับแต่ เมนดี้เนี่ยไม่ใช่ผู้รักษาประตูเพียงคนเดียวที่อยู่ใน list ของเชลซีในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก็เดี๋ยวดูว่าสุดท้ายเมนดี้เนี่ยกับค่าตัวที่ว่า30ล้านปอนด์ที่แรนส์ต้องการเชลซีจะยอมจ่ายหรือเปล่านะครับก็เชื่อว่าน่าจะมีผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามานะครับเราไม่นับผู้รักษาประตูดาวรุ่งนะจากเบอร์ตันที่ย้ายเข้ามาก่อนหน้านี้นะครับเป็นประตู ชุด U17 เลยนะครับก็เชื่อว่ามาแล้วก็เขาถูกส่งให้กับเบอร์ตันยืม ต่อไปนะครับ ถูกส่งให้เบอร์ตันยืมต่อไปก็ไม่น่าจะอยู่ใน list ของเชลซีในฤดูกาลหน้าค่อนข้างแน่นะครับสำหรับผู้รักษาประตูวัย 17 ปีนะครับแหมชื่อแกก็อ่านยากเลยนะชื่อว่าเท็ดดี้ชาแมนโลนะครับอันนี้เป็นผู้รักษาประตูจากเบอร์ตันได้มาแล้วนะครับวัย 17 ปีแต่ว่าไม่ได้ใช้งานแน่นะครับ ส่วนเรื่องที่น่าสนใจนะครับ ประเด็นอื่นๆก็น่าจะเป็นเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับติโมแวร์เนอร์อันนี้ไปเป็นประเด็นข่าวที่หลายๆสื่อก็ตีข่าวนะครับ Daily Mail Daily Express นะฮะรวมไปถึงสื่ออย่าง Talk Sport ก็พูดถึงกรณีของติโมแวร์เนอร์นะครับเขาบอกว่ามีข่าวบอกครับว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่นำโดยโอเล่กุน่าโซชาเนี่ยพยายามที่จะติดต่อทางติโมแวร์เนอร์ครับพยายามที่จะเซ็นสัญญาคว้าตัวติโมแวร์เนอร์มาร่วมทีมแต่สุดท้ายแวร์เนอร์ตัดสินใจเลือกที่จะอยู่กับเชลซีต่อนะครับโดยสื่อเนี่ยหลักๆเลยนอกจากสื่อของ อังกฤษที่ผมเอ่ยไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็มีบิลอีกแล้วนะครับบิลก็บอกว่าโซชาเนี่ยพยายามที่จะเซ็นสัญญากับแวร์เนอร์ แต่ว่านักเตะเลือกมาอยู่กับเชลซีก็บอกว่าทีมงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยได้เดินทางไปที่เบอร์ลินนะครับพยายามโน้มน้าวให้แข้งวัย 24 ปีเนี่ยย้ายมาอยู่ ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดแต่สุดท้ายมันไม่เป็นผลนะครับก่อนหน้านี้ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วว่าเป๊ป กูเดโอล่าก็เคยพยายามที่จะติดต่อกับติโมแวร์เนอร์โดยตรงนะครับติดต่อไปทางผู้เล่นเลยแต่สุดท้ายเจ้าตัวเนี่ยเลือกที่จะเซ็นสัญญากับเชลซีแล้วก็เขาเคยให้สัมภาษณ์แล้วว่าเขาให้ความเคารพกับแฟรงค์ลัมพาร์ดแล้วก็ช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกเลยว่าคือเขา ได้คุยกับแฟรงค์แลมพาร์ดแล้วก็เริ่มสนิทกันขึ้นบ้างแล้วเราก็รู้สึกว่าเขาอยากทำงานร่วมกับแฟรงค์แลมพาร์ดก็ผมเชื่อว่าเหตุผลหลักๆนะครับที่ติโมแวร์เนอร์เลือกย้ายมาอยู่กับเชลซีนั่นก็คือแฟรงค์แลมพาร์ดนี่แหละครับแหมลงทุนกล่อมด้วยตัวเองแล้วก็เขาเคยพูดตอนสัมภาษณ์กับเชลซีแล้วว่าเขาเห็นแฟรงค์แลมพาร์ดคว้าแชมป์ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกตอนปี 2012 แล้วเขารู้สึกว่าประทับใจก็แน่นอนครับแลมพาร์ดเป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนสำคัญเลยครับที่ทำให้ติโมแวร์เนอร์ย้ายมาร่วมทีมเชลซีนะครับก็เป็นเพียงข่าวลือนะฮะแหมมีทั้งแมนยูและแมนซิตี้ที่พยายามที่จะตอดแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับขณะที่ ข่าวอื่นๆนะครับอัปเดตเรื่องอาการบาดเจ็บของผู้เล่นหน่อยนะครับทางสื่อเขาสรุปมาให้เขาบอกว่าตอนนี้เบนชิเวลนะครับฮาคิมซีเยกแล้วก็ริสเจมดูแล้วไม่น่าจะทันในเกมกับไบรตันในเกมเปิดฤดูกาลในวันจันทร์นะครับฮาคิมซีเยกนี่ยังไม่มีบทสรุปว่า เจ็บขนาดไหนตั้งแต่หลังจากจบเกมไบรตันเขาก็ออกมาบอกว่ามีการเข่าบิดเล็กน้อยนะครับแต่ว่าล่าสุดสื่อเขาสรุปมาให้ว่าน่าจะไม่ทันส่วนเบนชิเวลเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์นะครับหลังจากเราเห็นภาพเขาออกมาซ้อมแล้วนะครับเจ้าตัวออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่า ตอนนี้เนี่ยนะครับคือเขาร่างกายดีขึ้นเยอะมากนะครับแล้วก็กลับมาเรียกว่าเริ่มออกกำลังกายเริ่มลงฝึกซ้อมได้ประมาณ 4-5 อาทิตย์แล้วแต่เชื่อว่าเกมนัดเปิดสนามในการเจอกับไบรตันที่ Amex Stadium ไม่น่าจะทันแน่นอนนะครับก็ทางซ้ายก็จะเป็นมาร์กอสอลองโซต่อไปส่วนทางริสเจมที่ถอนตัวกับทีมชาติอังกฤษชุด U21 ก็ไม่ได้เล่นเช่นกันนะครับเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บนะครับนี่คือ3ตัวหลักๆที่ออกมาเปิดเผยว่ามีอาการบาดเจ็บนะครับอ่ะขณะที่อื่นๆข่าวที่น่าสนใจที่เกี่ยวเนื่องกับเชลซีด้วยก็น่าจะเป็นเรื่องราวของโคเซ่มาเรียคิมิเนสแล้วก็คาริดูคูลิบาลีแต่ผมสรุปให้เลยแล้วกันนะครับ2คนนี้เนี่ยเป็นผู้เล่นที่เป็นเป้าหมายของเชลซีแต่ข่าวดูเงียบดูตกไปแล้วหลังจากที่เราเซ็นกับเตียโกซิลวามันมีข่าวว่าแมนซิตี้เนี่ยกรณีของโคเซ่มาเรียคิมิเนสเนี่ยเขาบอกว่าแมนซิตี้ พยายามที่จะยื่นข้อเสนอประมาณ62ล้านปอนด์ครับ แต่ว่าข้อเสนอถูกปฏิเสธนะฮะข้อเสนอถูกปฏิเสธแล้วก็ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็น่าจะไปเบนเข็มล่าทางด้านของคาริดูคูลิบาลีนะครับสาเหตุที่ข้อเสนอถูกปฏิเสธเนี่ยเนื่องจากทางด้านของแมนซิตี้ยื่นเงินไปไม่พอนะครับยื่นไป62ส่วนแอตเลติโกมาดริดเนี่ยเขาต้องการอย่างที่เราเคยพูดกันเลยครับว่าค่าฉีกสัญญาครับที่109ล้านปอนด์ก็แน่นอนครับถ้าเป็นแบบนี้นี่ผมว่าไม่แปลกที่ก่อนหน้านี้เชลซีจะถอยกรูดออกมาครับอย่าว่าจะถอยกรูดเลยครับแมนซิตี้เนี่ยเจอข้อเสนอแบบนี้ก็แต๋วแตกเป็นเหมือนกันนะครับเจอซะ109ล้านปอนด์ก็เลยน่าจะมาเบนเข็มหาคาริดูคูลิบาลีส่วนเรื่องคาริดูคูลิบาลีล่าสุดเนี่ยก็ดูแล้วน่าจะไม่น่ามีปัญหานะครับเพียงแต่อาจจะรอเรื่องของการเซ็นสัญญานะครับก็เขาบอกว่าตกลง เรียกว่าสัญญาส่วนตัวกับคูลิบาลีได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เห็นว่าจะได้รับค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นเรียกว่าเท่าหนึ่งเลยนะครับจากการอยู่กับนาโปลีนะครับเขาว่าค่าเหนื่อยประมาณ9ล้านยูโรบวกออปชั่นก็เป็น12ล้านยูโรก็ตกลงสัญญาส่วนตัวกันได้ที่เหลืออยู่ที่ค่าตัวของทาง สโมสรที่จะตกลงกันนะครับอ่ะก็ฝากด้วยนะครับนี่เป็นไงข่าววันนี้สรุปให้เพียบเลยนะครับแล้วก็ปิดท้ายนะครับเดี๋ยววัน อังคารนะครับแหมไฮไลท์ไฟกระพริบเตรียมตัวได้เลยฮะประเด็นหลักเรื่องของเตียโก้ซิวาครับ มาแล้วจะลงตัวจริงหรือเปล่ามาแล้วจะได้ลงตัวจริงจับคู่กับใครติดตามได้ในไฮไลท์ไฟกระพริบตอนต่อไปนะครับซึ่งเดี๋ยวอัปเดตให้ในช่วงวันอังคารนะฮะวันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับขอบคุณทุกการติดตามท่องเที่ยวกันให้สนุกด้วยเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณให้ทั่วทิศไปเลยนะฮะก็ดูคลิปของผมจบแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องปาล์ม3บาท5บาทนะครับเรามีคอนเทนต์ดีๆมาฝากกันเหมือนเดิมอย่าง BLUE Today ครับเรามีทุกวันนะฮะจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็ใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ไฮไลท์แบบเด็ดๆนะครับก็นี่เลยครับไฮไลท์ไฟกระพริบมีประจำทุกสัปดาห์ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆติดตามช่องปาล์ม3บาท5บาทด้วยนะจ๊ะ